สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักการปลูกทุกคนนะคะ สำหรับเช้านี้นะคะ สิพามาเบิงนะคะ ดอกคัตเตอร์นะคะ เราปรับนะคะสวนด้านหลังนะคะของคอกแพะของเรานะคะ ที่เคยเลี้ยงแพะนะคะ เป็นสวนคัตเตอร์นะคะ หาหม่องลงจนได้นะคะพี่น้องว่าเอ๊ะ เฮาพักการเลี้ยงแพะหลังคอกแพะสิเฮ็ดอิหยังนะคะ ตรงนี้สิเป็นคัตเตอร์ขาวนะคะ เป็นแม่พันธุ์นะคะ เป็นแม่พันธุ์ เพาะสำหรับสิขยายพันธุ์นะคะ หม่องนี้ส้มสิขยายแล้วก็เอาพันธุ์ไปปลูกที่ปราจีนบุรีนะคะ กำลังแตกกำลังใหญ่เลยค่ะ มีแผนว่าสิเฮ็ด อ่า สวนดอกไม้นะจ๊ะ เป็นกระต่ายไม้ดอกนะคะ พี่น้องที่รักการปลูกนะคะก็สิพ้อกันนะคะ จะมีแปลงวางแผนไว้ว่าเฮ็ดแปลงอยู่บุรีรัมย์แล้วก็แปลงที่ปราจีนบุรีนะคะ เนื่องจากอ่าเรามีภารกิจนะคะที่ต้องกลับบ้านบ่อยนะคะ เฮ็ดให้บ่สามารถเลี้ยงแพะได้นะคะ เพราะว่าทุกครั้งที่ที่กลับบ้านเนาะแล้วมันจะมีปัญหาตรงที่เขาตายนะคะ เป็นจังหวะพอดีนะคะ ก็เลยอืม ลองปรับเบิ่งนะคะ <coughs> ลองมาเบิ่งดอก ดอกไม้เบิ่งซินะคะ เพราะว่า อ่า เราปลูกไว้เนาะ รดน้ำบ่รดน้ำ สามสี่มื้อก็ได้บ่เป็นหยังนะคะ ฝากติดตามนะคะในเรื่องของการเฮ็ดตลาดดอกไม้นะคะของของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวสิมาอัปเดตกันให้เบิ่งนะคะว่า อ่าแต่ละช่วงแต่ละระยะเวลาของการเจริญเติบโตนี่ ดูแลจั่งใดนะคะ เบิ่งจั่งใดนะคะเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะเราลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปเตรียมตัวไปทำงานนะคะ ช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ต้องเฮ็ดงานให้ได้หลายๆอย่างนะคะพี่น้อง เพราะว่าค่าใช้จ่ายเรามีทุกมื้อนะคะเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้แชมเปี้ยนฟาร์มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ